สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติ วิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมติหิภิกขุสติหิสเพเหวะอรหันติหิทัสหิเจโลกธาตุหิเทวตายปุเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสสนยะภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทังโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมติหิภิกขุสติหิสเพเหวะอรหันติหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายปุเยนะสนิปติตังหนติภควันตังทัสสนยะภิกขุสังฆจะยันโนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสียามติอัตโคตาเทวตาเสยถาปินะมะภลวาปุริโสสมิชิตังวาพหังปสารยะปสาริตังวาพหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาเวเสสุเทเวสุอันตรหิตา ภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังติตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภัสสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกยาสมาคตาอาคตัมหัมอิมังธรรมสมยังคทักกิตาเยวะอป ราชิตสังคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภัสสิตตระ ภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจามนเมชา เตจะรันติสุทธาวิมาลาจขุมตาสุทันตาสุโสนคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคะตาเสนะเตคามิสันติอปายะภูมิง ปหายะมนุสังเทหัง เทวกยังปริปุริสติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนยภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุงเสยถาปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายนัง นามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสาตุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภะวะโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถภูมาตถาเสตาเยสิตาคิริขพรังปหินตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสสลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตะมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาเวลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิแล้วทเวตโตอมันติยสทาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุ เตสัมปตุระหุยานังอมนุสสานะทัสนังอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาพุทธ มัทสุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสนังอมนุสสนะมัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาพุทธาหุงตัญจะสพังอภิญญายาววะคิตวานะจักขุมาตโตอมันติยิสทาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิตายิสมิคิระหิอนุปุปโสสตสหัสสาวายขาภูมากปิเล่าทวาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยะสัสเสโนโมทปนาภิกมุงภิกขุนังสมิติมนัง จัสหัสสาเหมาวตายะขานา นาวะนา นานัตตวัจินิโน อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยะสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสตาคิราติสหัสสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยะสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสละสาสหัสสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยะสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยะสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยะขานังปยิรุปัสสติกุมพิโรราชคหิโกโสปคาสมิติวนังปุริมจติสังราชาทัตตรโถปสาสติ คัมพัฒนังอธิปติระมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภโวอินทนมามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภโวอินทนมามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภโวอินทนมามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอุตตรจัตทิสังราชาวิโรกุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภโวอินทนมามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมัติสังทตารโถทักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัททัลลมนาอาทังสุวเนกปิเล่าทเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวันจานิกาสทามายากุเตนทุเวเกนทุวิตุจะวิตุโตสหจันทโนกามเสโถจะกินุคันทุนิคันทุจะปนโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมัตตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจเจวะติมพรูสิริยวัชสาเอเตจัญเยจราชโนคันธภาสหรชุภิโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอัตคูนาคสานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมพาลสตราอาคูปายคาสหยติภิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปะคัสมิติวนังเยนาคาราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมามากาสีพุทโธสันหาหิวจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสติอิทิมันโตยสัสสิโนกลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคัสสาเวปจิติสุจิติจะมหาราโทนมุจีสหสตัญจะผลิปุตตนังสเพเวโรจามนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมงสมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวิจติโชวโยตถาคมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสะสหเมตตากรุณากายิกาอคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัทากายสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหลิจะอัสสมจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทุมทะมาโคปรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาโคปรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทาวลาหกาวสุนางวาสโวเสโทปัสสโกปะคาปรินทโททัสเสเตทัสสากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตยะสัสสิโนโมธรรมนาภิกมงภิกขุนังสมิติวนัง อะทักคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะอริธกาจาโรชาจะอุมมาปุพานิพาเสโนวรุณาสาธรรมจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนันโตยะสัสสิโนโมธรรมนาภิกมงภิกขุนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสตมาคิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัตโคหริโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตนันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมงภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตักขยหาปามุขาอาคูเทวาวิจักขณาสธามตาหารัคชามิสกาจายสัสสิโนทนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสกา ทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามงภิกขุนังสมิติวนัง เคมิยาตุสิตายามากันทกาจายสัสสิโนลัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวะ นิมมานะรติโนอาคูอัตโคปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามงภิกขุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสเพนานาตวนิโนนามันวะเยนะอคันชุงเยจันเยสัทธิสัสหปวุฒชาติมะขิลังโอคันตินมนาสวังทักเขโมคะตรังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคาสมิติวนังสหัสพรหมาโลกานังมหาพรหมาทิติติ ทิติทัติ อุปปโนชิติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโสทัสเสทะอิสระอาโคปัจเจกวัสวัติโน เตสัญจะมัสโตอาคาหาริโตปริวาริโต ติจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมารเสนาอภิกมิปัสสกันหสามันทิยัง เอถคันหาถาพันธทาราเคนะพันธมุโทสมันตาปริวาเรถะมาวุมุจิตะโกเจนัง อิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตะละมหัจจะสรังกตนาวะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชิโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตัญจะสพังอภิญญาววะเขตวานาจักขุมาตโตอมันติจิสัทธาสาวเกสัสเนรเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชนาถาภิโคเตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาระเคหิปกามงเนสังโลมปิอิชยุง สเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตเชเนสุตติ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายนิวารณสมัทธัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสีต ญานุพยัญชนะนุภานะอทุตระสตะมังคะ ลานุภาเวนะชัมพันนะรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุป ปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธรรมคันธานุภาเวนะนวโลกุตตระ ธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะชะละพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะพละญาณานุภาเวนะสัมพัญยุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะรัตนัตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคะ โสกุปทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพะสังกปาตุยหังสมิชันตุ ทีฆายุตาตุยหังโหตุสตวัสสชีเวนะสมังคีโกโหตุสุปทาอากาสปะภะตวะนะภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตังสุเตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสัมมธัมมานุภาเวนะสตังสุเตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาวนาสถานสุเทภวันตุเตนักขัตยขาภูตนังปาปะคานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวนักขัตยขาภูตนังปาปะคานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวนักขัตยขาภูตนังปาปะคานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเว สิบหก ภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานะวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถติตังปหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาติถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังโกปังตังวิธามะนุภะรุหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนางได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิคเตวุมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภิณหปัจเจปัจจเวขตนะปาฐะ ชราธัมมหิ ชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธัมมหิ พยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมหิ มรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะกัมหิกัมมทายาทายากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวขิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ